โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทางนั้นจะเป็น คาสิโนพี่น้อง ตึกหลายตึก ปัญหาก็เปิดช่วงปีนี้
สามคนนี่บ่ได้ไหลเงินเด้อหาคนแสนหา
จับลูกจับ
จับจับ ดินชอแจ้งอะ
ปิดสิบโมงเมื่อสิบโมงก็ได้อ่ะปั๊มแล้วเข้าก่อนก็ได้เด้อ
แล้วลงแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนแรกๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ พาลูกชายกับครอบครัวมาดินสะหวันนะเขต เดินทางแต่เช้าๆพุ่นฮอดตอนประมาณ บ่ายโมง เพราะว่ามันไกลเติบประมาณสองร้อยหกสิบกิโล และพากันมาดินสวนสนุกพี่น้องเอ้ย ช่วงยามอากาศตอนแรกๆจะมืดหน่อยหนึ่ง โอ้ไปเลย ผู้คนกำลังมา ทางนั้นจะเป็น คาสิโนพี่น้อง ตึกหลายตึก ปัญหาก็เปิดช่วงปีนี้ เฉพาะเครื่องเล่นเล็กน้อย อีร้อยอีร้อย โอ้เด็กๆกลับไปทางคนเลย อีร้อย ไปใช้ลูก ใช้ เล่นน้ำบ่ โอ้มัน ว่าเครื่องเด่นนิดหน่อยลายดิพี่น้องเลย โอ้ว่าเพิ่นเก็บค่าเขาเท่าไหร่
จับในอีงูนะ
อ่าคักกะดิ ผู้ผานี่ทั้งปี ช่วงแม่นช่วง จ่ายเงิน โมว่าคนหนึ่งเท่าไหร่
ออกหายได้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าถ้าอายก่อน
มาง่าย มายังลูก
มาหลินหลิน
มาเรียนชวนน้ำ
อ่ะแม่นเบิ่งเลยบ่นี่
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อย่าเฝ้า สอง
สามสี่ห้าหก
สาม ห้า
เออแล้วก็ห
สองคนนี่บ่แม่นบ่
บอกเพิ่นต่างหาก
เออ
แบ่งกลุ่มเด้อแบ่งกลุ่มเด้อ
เลยเลยนี่นี่
เออแบ่งเส้น
ห้าโอเคสามคนนี่บ่ได้ไหลเงินเด้อหาคนแสนหา จับให้แน่จับให้แน่สิเอาเงินให้นี่จึ๊บ
อ่ะลูกให้เพิ่นจำให้
จำหมด
จำจำดินชอแจ้งอ่ะ
ปิดสิบโมงเมื่อสิบโมงก็ได้อ่ะปั๊มแล้วเข้าก่อนก็ได้
ไปไปไป
คนหนึ่งเท่าไหร่
สองโมงผ่าหลัง
สามสิบ
สามสิบ
ไปละห้าวละ
ไปเลยลูกลูกจำแล้ว
โอ้พอไปจำบ่
จำเมื่อผู้ใหญ่
เวลาอยากออกไปเอาเครื่องอยากยังอ่ะ
เออ
เออ
ดึงไว้กับ
เอามาเลยพี่น้องเลย คนหนึ่งสามสิบพันจักบาทวะสามสิบพันวะ
พันเก้าห้าบาท
ประมาณสามห้าบาทพี่น้อง
ผลิตตักแด้
พูด
โอ้ยโมงเลยจำเขามา
เอามายังมายัง
ลิ้นทะลุ
ฮะ
ลิ้นทะลุ
หากระเปิดบ่ได้ปีหนึ่งเลย บอลนั้นแม่นบอลที่ว่าเล็กหน่อยหลินตะลุดมา มันจะมีอ่างอาบน้ำอีกที่ทางนั้นพี่น้อง
เจ้าที่ตอนนี้
ไอ้ชิดก็บ่คืนลูก
โอ้บนเอื้อย
พูดน้องนี่คืนแล้ว คืนไหมน้องนี่ พูดเออคืนแล้วไปตะลุด ไปใช้ คืนแม่โซนี่ก็คืนนี่คืนแนว คืนไหนบ่ คืนทางนี่บ่ หมุนบ่ได้เด้อน่ะลูก คืนไหนบ่ พี่คืนทางตะนางพี่ลูก คืนไหนบ่ลองเบิ่งเบิ่ง คืนมันมีทำขึ้นไปเออ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ได้บ่ ยางรถลูกยางรถบ่เป็นยัง ไปกันเลยพี่น้องเลย ทางนั้นเป็นสวนน่ะ เด็กๆเล็กน้อยผู้ใหญ่ในเบิดลูกเต้า เพิ่นเปิดอยู่ประมาณ สี่โมงเย็นพี่น้องฮะ เช้าสองโมง เรียกว่าประมาณเท่าไหร่สามทุ่มบ่สี่ทุ่มนี่แหละมามาออกมาออกมา ตะลุดลง ตะลุดลงเออค่อยๆ เออไปไปผ้าพุ่นพุ่นไปปีนพุ่นลง โอ้อันนี้เป็นจิ้งสาพี่น้องเลย ไปแล้วพี่น้องเลย เถิกใจลูกชายขนาด
แต่วันนี้พี่อยากฟังเสียงหมา
ว้าผ้าพรมนี่ครับก็ดี
น้องผมเก่งร้องเพลงก็ได้ แต่วันนี้
ขึ้นขึ้นค่อยขึ้นเด้อ
ฟังเสียงหมู
มวนบ่
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาล
เป็นยางไหมพี่น้อง
อีกอย่าง
เออเป็นแพร่ยางพี่น้องเอ้ย
ไปเล่นอันนั้น
ไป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 อันนั้นมันบอลขึ้นตะลุ ไหวเตอได้พร้อมสัตว์ตัวลงมาครบชนิดเครื่องเหรียญ ปวดนี่ลูกพี่น้องนี่น้องนี่มาพี่ลูก มาไงสิไตนี่บ่ ระวังลมเลยลูกเอ้ย อันนี้แม่นบอลไตใหม่ ขวนใหม่ไตค้อนพี่น้อง ขึ้นได้บ่เออค่ะ <laughs> เขาเล่นแน่นะใช่บ่ บ่ เขาเล่นแน่นะ เล่นยัง อ่ะอย่าเฝ้าด้วยเด้อไปอีพอไปรัดข้างนั้นก่อนเด้อจะสิตำรวจลงบ่ ฮะ คอยคอยไว้ล้างลงเลยลูกเหยียบอันนี้นี่ลูก อย่าฟ้าอย่าฟ้ามามามา ค่อยๆเออ อันนี้ ไปไปบกขึ้นมันสูงมันสูงลูก พูดไปเรียนน้ำตรงนี้พูดไปตรงนี้เขาบอนบอกบ้านไหนบอกเขาแลนไปบอกบ้านแล้วไปไปไปหาสิงโตมีบ่สิงโตนะฮะ
ใจบนหมักบาน
พูดบอกบ้านอยู่พุ่นลูก พูดบอกบ้านอยู่พุ่น
ประกวดนางงามคิดว่า
อันนี้สูงเติบพี่น้องเลย คนกำลังเริ่มมาพี่น้องเลยเพราะว่าหาเขาก็เลิกเวียกเลิกการ ไปแล้ว อ๋อตัว
เมื่อก่อนมันบริกล้าขึ้นชั้นสองในนางมา ยาก
<laughs>
เมื่อนี้ลุยแล้ว
อีร้อยไปใช้ลูก
จะขึ้นน้ำเขาหรือเปล่า
อีร้อย ครบสุดเครื่องเล่นเล็กน้อย ไอ้ที่นี่จะขึ้นสูงได้ได้ลูก
เออ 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 โอ้ยโตเลยโอ้คนลุกเลย
ตรึบตรึบตรึบ อุ้ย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  ใช้ดอกบ้านลูก บ้าน คือแบบใส่เวียนหมูไปก็ใส่เวียน
เอาเม็กซินด้วยจ้ะ ม่วนบ่
ใช่บางไงดิ
ไอ้ชินเด้
ไอ้ชิ้นได้
โอนที่มัน
เออ
จะน้อยจะน้อยจังไป
อีหมู เอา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 หลอดไปใช่น่ะ หลอดไปใช่ลูก มวย ยิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ขึ้นไปใช้ลูก ไม่ขึ้นไปใช้เลยลูก เห็นว่าสิงโต ฮะ สบายดีไหมสบายดีพี่น้องไหม เบาไหม สบายดีพี่น้องมาเบิ้ง
ที่ลินวันอยู่ลุม
เอาใช่ว่าจะสิเว้าออกมา อืม คนขี่หอย
ค่อยๆลูกค่อย
มันยังหรอ <laughs> สงสัยเมื่อยดินได้พี่น้องเลย
อีโมจะมานอนค่ะ
นั่งนอก ตอนนี้ลูกชายกำลังขึ้นภูเขาไฟ ค่อยๆเด้อลูกเด้ออีพอมาลัดพี่เด้อ มีทอลงมาทันนี่พี่น้อง นี่นี่อีพอมาลัดเลยลูก มาโลดลูก เป็นไง <laughs> ฮะ คักว่า
เบิ่งไหมยังเอายังเอามายันซัดมันนะ
ไม่ยากมันคือตัดไปบับหรือเปล่า
อยากเล่นอีก
ฮะ คือตัดไป
อยากอยากเล่นอีก อยากเล่นอีก
ว้าวลงไว้ขนาด อย่าฝ่าไทยพอก่อน ฮะ รอบสองพี่น้องเลย อุ้ยลงไว้เติบตกใจขึ้นกันเท่ากัน คือว่าจะกลายมันบอกกลายได้ดิเลย ไป เดินอีกเท่านึงเนาะ
โดยจะไม่กระพอ
ไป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  ลงแล้วลงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า ตัวนี้โอ้คักคือกับพี่น้องเอ้ยตกใจหน่อยหนึ่ง มันลงไว้แต่ว่ามันมาหยุดวางๆเลยมันไปเลย กำลังงามช่วงงามแรกๆ คนกำลังมาเที่ยวหลาย เพิ่นสิมี ผู้พาเล่นผู้คุ้มอยู่หั่นนะ อันว่าว่าเจ้าหน้าที่ผู้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอาไปดิ
ดินนั่งลูก
เครื่องเครื่องเครื่องนี่ก็มันมีบักบ้าน
ดินตัวไหน จะไปเล่นตัวไหนนี่นี่นี่
ตัวนั้นนะมันลายนะ
ไปเล่นใช่มวนบ่ดินขี้ใส่ได้เรื่องนึงนี่
ม่วน
มวนเนาะเพื่อหามาดินเนาะ เมื่อพอสิเบิ่งเข้าดินใส่ได้เรื่องก็ได้ข้าวหนึ่งเด้อข้าวเดียวข้าวเดียว มันอยากเป็นคือฟันเนี่ยพี่น้องไงวับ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 ลงมาบอกไกลๆพุเทิง
ไก่ไก่แม่งกระเบื้องนี่
เออ
เครื่องหนึ่งอะนะ
ไปไป ไกลๆแม่กระเบื่อบอลไหน
ไปเร็ว
พี่พี่เออชวนน้องเนี่ย
ไปพี่ไปพุ่น
อีลอยอีลอย
เมื่อย
ฟ้าตกใจเฮ้ย
ก็ได้ยินแต่เสียงก็ยัง
มันตัดตัดแบบแบบ
เบิ่งอีน้อยนะ อันเขากินอยู่ในน่ะเด็กเด็กสีเขียวนะจับไหลน้ำลูกแล้วอยู่มันเห็นแน่ เพิ่นเขาเอาให้เขาให้แต่ก็ไปเลยเพิ่นนะ
มันแบบคือว่าฝันตอนเขาแบบฝันตกก็สูงสูงเลยวาบวาบวาบลงนะ
เพิ่นละยันบักซิ่งให้บ่
บ่มันบ่หายก่อนไว้อยู่หยัน บ่แน่รู้ แต่ก็บอกแล้วลูกสิไปเรียนใช้ลูกสิไปเรียนยัง
นี่
เข้าเอินยัง
ก็เอิญนะเครื่องรี
เครื่องเรียน ไปไปไป
อีพ่อขาอยู่ไหน
อีบ่ เดี๋ยวฟังลูกถานอกก่อนถานอกก่อน มาไม่ร้อยยังไม่ลูก ตุ๊กกูตุ๊กกู บ้าคือเก่งไทยร้อย อีร้อยเลย อ่า เก่งขนาดพี่น้องเลยอากาศปีปลาย อีร้อยอยากเด่นใช่ลูก หื อยากเด่นยังลูก สิลงขึ้นบ่ ไม่พระโอมอีพระโอม ยันตกเนาะ บายบายเว้ยบาบา
บาบา
ระวังตกระวังตก
ใช่เป็นดิน เบียร์นี่ก็เที่ยว
เห็นบอกมันมันมีหูแนวเยอะลิ้นแล้ว อีนางนะมันก็หูแนวเยอะลิ้นแล้วมันยางเลาะเออเมื่อกันจากเมื่อกินให้ไอ้หนุ่ยกินฮอทดอกเบิดก่อน
พากระโดดลงมาแบบคือเขาฟันตกลงมาอีกวาบวาบเนาะ
อันนี้ไม่เข้าอุ้มมา
รู้นั่นผู้ใหญ่ทางไหนโอ้ยขี่ไปเดี๋ยวเศร้าเลยเหรอเอาไว้ตกใจแห้งดีกว่า
เอาเมื่อแม่ใส่ถุง
โอ้คำเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิพากันกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันค่ำแหละ มานี่ประมาณ ห้าหกชั่วโมงเลยเพราะว่าเล่นเต็มทีจ่ายสามสิบพันหรือว่าเศร้าห้าบาทเนาะ เล่นจนฮอนเดิร์กเพิ่นปิดประมาณสิบโมงครึ่งหรือสิบโมงครับผม พากันกลับลูกชายก็เล่นเต็มทีเด็กๆเขา ม่วนบ่ลูก
ม่วน
น้องนี่ม่วนบ่น้องนี่
ม่วนบ่
ม่วนบ่
ม่วน
มื้อหน้ามาอีกเนาะ ม่วนบ่ คือบ่ว่าว่าที่ม่วน <laughs> ดินเมื่อยแล้วร่มเสียอยู่แล้วเลยอยากกินข้าวแล้วกลับเนาะ
ไว้
กลับเมืองประชาแล้วเนาะ เป็นทองช้อนแล้วก็จะกลับพี่น้องเลย คนกำลังหลาย
เอาบอโตเบียร์ยัง
อันนี้วันเป็นวันวัน จันทร์หาศุกร์ ถ้าศุกร์เสาร์เสาร์อาทิตย์แต่คนหลายหลายวันพักผ่อน ประตูออกเป็นตะมุนไปพี่น้องเลย กลับขึ้นมาได้ไม่ได้ไปไหน ถือว่ามาผ่อนคลายพี่น้องเลย เขาลงเขาปลาหลายเมื่อย ล้นๆมาเทื่อหนึ่งไปเสได็มา พาลูกชายลูกสาวมาหลินกับครอบครัว มาพักผ่อนเพราะว่ามื้อจะสิกลับกลับแล้วจักสิได้ เขาป่าหากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่มีหยังหลายพาลูกพาหลานมาหลินมาเที่ยวพี่น้องเอ้ยพักผ่อนคลาย จังพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย บ๊ายบายแน่นหยุดก่อน บ๊ายบายเด้อ ถ้ามันเต็มแล้วมันจะมีทางตัวปลานี่มันจะถอกลงพี่น้องเลยนี่นี่นี่